โปรดทราบนะครับ ท่านที่ข้ามไปมาระหว่างชานชาลา
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน สองพัน
โปรดทราบนะครับท่านที่ข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่นะครับโปรดระมัดระวังนะครับมีรถสินค้าวิ่งผ่านในชานชาลาที่หนึ่งนะครับหน้าสถานีนะครับ ท่านผู้โดยสารที่ข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่ที่ ทางข้ามนะครับโปรดระมัดระวังด้วยนะครับมีรถวิ่งผ่านในชานชาลาหน้าสถานีนะครับชานชาลาที่หนึ่งนะครับ
รถสินค้าขบวน เจ็ด เจ็ด แปด นะครับกำลังวิ่งผ่านสถานีบ้านโป่ง
อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งฝั่งด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไป เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีตรัง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณาติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารที่ห้องจำหน่ายตั๋วก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์ปรับอากาศมาด้วยนะฮะ